มงลงแล้วค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีมากค่ะ ก็อย่างที่แกรนพูดเลยนะคะ ทุกจังหวัดเนาะความพยายามไม่เคยทรยศใครนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันของเราอย่าเพิ่งท้อนะคะ สักวันต้องมีวันของเรา แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าแค่คิดหวังอย่างเดียวนะคะ โดยไม่พยายามนะคะ ใส่ให้มากขึ้นค่ะ ตื่นมาทุกวันดีกว่าเมื่อวานนะคะ แล้วฝันคุณจะเป็นจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
วินาทีจับมือตอนนั้นคิดอะไรอยู่
เลิศ
โอ้แม่ดูน้อง <laughs> ก็มุกกับอินนะคะ ก็รู้จักกันตั้งแต่กองกรุงเทพแล้วเนาะก็รู้ถึงศักยภาพของน้องนะคะ ก็ ตอนนั้นน่ะใครก็ได้แล้วแหละเนาะ
จริงจริง
ใช่เพราะว่าเราก็รู้ว่าตอนนั้น อยู่ตัวเรียกได้ว่าอยู่ตัว ถึงแม้ว่าใครจะเสียใจนะคะก็ยังเป็นรองหนึ่งนะคะ
ดี ดีกี อ่า
ก็การันตีทั้งกรุงเทพการันตีทั้งภูเก็ต แล้วก็การันตีสงขลาด้วยค่ะ ว่าเราหาสิ่งที่ดีที่สุดจริง ๆ ค่ะ
วินาทีนั้นที่บอกว่าใครก็ได้นี่คือหยิกแอบหยิกมืออินด้วยปะ
แม่หลังมือเขียวเลยดูเด้อ
เป็นรอยแล้วนะพี่มุก
ไม่ใช่ก็คือเรามาแบบใจจอยมาแบบเป็นเพื่อนกันหวังดีต่อกัน จริง ๆ ถ้าแอบสังเกตนะคะ ตอนเดินทุกครั้งก็จะมีการ cheer up กันนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่มุกรู้สึกว่ากองสงขลาน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วอีราคาตอนจับมือ
และอีล่ะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ตื่นเต้นค่ะยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยก็คือลุ้นมากแล้วก็คุยกับพี่มุกเนาะว่าเหมือนเดิมเลยหน้าเราสวยฝั่งไหน
ใช่ หน้าสวยฝั่งไหน <laughs> ใช่
<laughs> อินคุยเรื่องนี้กับพี่พิมพ์รอบนึงแล้วรอบที่สองมาคุยกับพี่มุกอีกตื่นเต้นมากแล้วคือแบบ
ค่ะ
โอเคถึงเวลาแล้วนะที่แบบว่าเราจะส่งตัวแทนที่ดีที่สุดของสงขลาไป
ขอบคุณมากๆค่ะ
และนั่นก็คือพี่มุกทุกคนคะพี่มุกเนี่ยปังเลิศขนาดนี้สงขลาเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
อ่ะแล้วส่วนตัวของเรานะวินาทีนั้นเราแอบคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็คิดว่าถ้ามันเป็นเรามันก็ดีแต่ถ้าตอนนี้คือวินาทีจับมือเนี่ยมันเป็นใครก็ได้ค่ะเพราะว่า
เออ
อืม
มันเป็นสิ่งที่มันคาดเดาไม่ได้เนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นใช
ใช่ตัวแปรหลายๆอย่าง ใช่่
ก็อิงคิดว่าอิงทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้อิงต่อไปด้วยค่ะ
ไปต่อนะ สู้ต่อนะ
ได้เราไว้เจอกันในกองใหญ่
ไหม
น้ำหวาน
น้ำหวาน
ค่ะ
ยังไงคะ
ก็ยินดีกับพี่สาวด้วย เพราะว่าตั้งแต่วันแรกเนาะที่เราเจอกันจนถึงตอนเนี้ย ก็ยังดีดทั้งคู่ไม่แผ่วตั้งแต่เช้ายันเย็นถามว่ามองหน้ากันตื่นมาทุกเช้าคือแบบยังไง วันนี้โอเคเหมือนเดิมกาแฟหนึ่งแก้ว
เหมือนเดิมกาแฟสามแก้วแล้ววันเนี้ย
ใช่ ก็ต่างคนต่างสองคู่หูพี่น้องคู่กาแฟเหมือนเดิมก็
<laughs> ค่ะ
ตอนแรกที่ได้รู้ว่าพี่สาวอ่ะได้จับมือก็รู้สึกว่าลุ้น ถ้าสังเกตในไลฟ์สดดีๆหนูตะโกนลั่นเลยเบอร์4อย่างนี้เลยคือแบบว่ายังไงก็เทให้พี่สาวทั้งใจอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วก็ยินดีกับพี่สาวด้วยขอให้ทำหน้าที่ของตัวแทนสงขลาให้ดีที่สุด
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะไปรอเชียร์ที่กองใหญ่นะคะ
ขอบคุณค่ะ จะทำให้เต็มที่ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปต่อไหมเอ่ย
ไปต่อไป
ไม่บอก
อ้าว
ไม่บอกดีกว่า
แต่
แต่น้ำหวานนี่คือพอรอบตอบคำถามไปนี่คือกระแสแฟนนางงามก็มาเลย
ก็ยังหนูก็ยังคงดีใจเหมือนเดิมที่ทุกคนก็ยังชื่นชอบในการตอบคำถามของหนู
จากที่เราเล่า
ก็เรียกว่ามาตรฐานเราไม่ตกดีกว่า ก็จะสามารถว่ารู้สึกว่าอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ก็ขอกลับไปพัฒนาตัวเองก่อนแล้วจะไปไหนเดี๋ยวมาบอกนะคะ
ต่อไปค่ะ
เอ ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> Best Swimming Suit ค่ะ
Best Swimming
แล้วก็รองอันดับ 3 นะคะ ก็ดีใจมาก ๆ เลยหวังว่าทุกคนจะเห็นตอนที่ปักเกอร์เดินนะคะ เพราะว่าใส่เต็มที่สุด ๆ แล้วเหมือนกันค่ะ
ค่ะอ่ะ ฟิล์มอะคะ
ก็ยินดีกับพี่มุกด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขวัญใจสงขล
ขวัญใจสงขล
ขวัญใจสง
า
า
ขลาก็
หน้าสวยมาก
อยากให้พี่มุกแบบเข้ากองใหญ่แบบปังๆแบบเลิศๆรู้เลยว่าสงขลาเรานี่เต็งหนึ่ง
เออ ขอบคุณมากค่ะ
ยืนภาคแน่
ยืนหนึ่ง
นางงาม
ภาค
ภาคใต้
ไก่ขันปี
ใต้
2023 คือคนนี้นะบอก
เออ
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
ก่อน
อ๋อ
ความลับราชินีเปิดเผย
โอเค
อ๋อ
แล้วส่วนฟิลเราจะมีไปต่อไหมหรือยังไงเอ่ย
มีไปต่อแน่นอน
เอ
อ๋อ
ค่ะพรุ่งนี้ราชบุรีค่ะเจอ
อ
นี่ไปเลยเหรอ
เลย
เจอเลย
เจอ
ไปเลย
อุ้ย
เลย
ไปเลยค่ะ
ไปเร็วไปเร็วมาก
ไปเลยเหรอ
ไปเร็ว
รีบ
แบบว่าเร็ว
อย่าได้พักค่ะอย่าได้พักค่ะ
มาก
ไปเลยเหรอ
คนอยากมงอยากมีมงค่ะอยากเข้ามง
ไปเลยเหรอลูก
นักล่าฝันเท่านั้น
ไปเลยค่ะ
ใช
เท่านั้นเราต้
แล้วอี
่
องมง
ล่ะ
นี่ล่ะ
เราขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนดีกว่า
แต่ไปต่อไหมแง้มๆก่อน
แง้มแง้มหรอ
ไม่ต้องบอกจังหวัดก็ได้บอกว่าเออให้แฟนๆแบบว่าแบบไฟลุกอะไรอย่างเงี้ยใช่จะได้ตามเชียร์
เราก็ยังอยากไปยืนหนึ่งในภาคไหนสักภาคหนึ่ง
อ่า
อ่า โอเค ล่ะ
ครับก็คือ ลองทั้งสี่ก็คือเตรียมไปต่อทั้งหมดเลย
ใช
แน่นอนค่ะ
่
อ่ะ
เพราะว่าศักยภาพสงขลาช่วยเช็คด้วยขนาดนี้นะคะ ก็คือล้นเหลือแน่นอนว่าไปมงจังหวัดอื่นได้แน่นอนค่ะ
พี่ขอถามนิดนึงกับคำถามที่บอกว่ามิสแกรนด์แล้วเราขยายคำว่ามิสแกรนด์คือซอฟต์พาวเวอร์ทำไมเราถึงเลือกเป็นซอฟต์พาวเวอร์คะ
ได้ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะเมื่อก่อนเนาะมุกอะดูประกวดนางงาม แล้วเราอะไม่เคยเชื่อในความงามของเราเลย เมื่อก่อนมุกเป็นคนอีสานนะคะมุกเป็นคนผิวสีแล้วก็ผมหยิกแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเห็นแบบเออมิสแกรนด์ประกวดเนาะตอนนั้นเราเป็นสาวพอดี10 ปีที่แล้วเนาะ17 16 17 18อะไรเงี้ยกำลังแต่งเนื้อสาวแล้วมันทำให้เรามั่นใจอะมัน
แตกเดือดสาวตัวนั่งเนาะ
แต่งเนื้อสาว
แต่งหน้าสาว
มันสอดปะ <laughs> นะคะ
เออ
ก็มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นเนาะว่าเออความงามมันเป็นสิ่งที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออวันหนึ่งเราอยากจะยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออ
เราห่วงไหมเพราะว่าหลายคนก็วิจารณ์เราเหมือนกันว่าถ้าเกิดมุกเข้าไปเนี่ยอาจจะแบบว่า drop หรือเปล่าเพราะด้วยความเราตัวเล็กด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้อยากพาดพิงถึง queen คนอื่นๆเนาะแต่ว่า queen คนที่ตัวเล็กๆก็มีมากมายนะคะแล้วก็สร้างกระแสที่เป็นที่จดจำได้มากมายนะคะแล้วมุกก็เชื่อว่าพลังงานของมุก energy ของมุกเนี่ยแหละค่ะและที่สำคัญนะคะมุกจะเป็นมันสมองของแกรนด์ค่ะ
อ่า
ตอนตอบคำถามตอนที่สามคนสุดท้ายอ่ะรู้ไหมว่าจะมีคำถามอีกรอบหนึ่ง
จริงๆอ่ะคือมุกผ่านการประกวดมาบ้างแล้วพอจะคิดว่าน่าจะมีนะคะคือเหมือนเดาได้ว่าน่าจะมีเพราะว่ามุกรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันต้องวัดกันอีกทีตัดกันอีกทีลองนึกภาพ3คนยืนเรียงกันตัดสินใจยากนะลองดูอีกทีดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
คิดไหมว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอะมุกไม่ได้คิดเพราะว่าอย่างตอนที่อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะใช่แต่ว่ามุกก็ดีใจค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าแกรนด์เรานะคะรับฟังคำแนะนำติชมของแฟนๆทุกคนนะคะที่บอกว่าจริงๆแล้วเราต้องพูดได้เนาะเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนนะคะดังนั้นการที่มีคำถามนี้ค่ะมันก็ตอกย้ำให้เห็นว่าเรารับฟังความคิดเห็นของแฟนนางงามแล้วก็คนไทยทุกคนเสมอค่ะ
ให้เออ
ไฟแลบ
ค่ะก็ฝากขอบคุณแฟนๆ
อ่าครับ แม่
ทุกคนนะคะ ฝากขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณมามีจันเพนขอบคุณมามีเทเรซ่า ขอบคุณ ป๊าป๊านะคะ เรียกได้ละ <laughs> ขอบคุณป๊าป๊านะคะ ขอบคุณที่ทำให้เกิดเวทีนี้ขึ้นมานะคะทำให้พวกเรามีพื้นที่ในการแสดงออกนะคะทำให้พวกเราได้เป็นตัวของพวกเราจริงๆ เนาะฉีกกฎคำว่านางงามแบบเดิมๆทิ้งไปนะคะ แล้วก็มีความเป็น star ที่มากขึ้นนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะฝากติดตามมุกแล้วก็ฝากติดตามเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เพราะพวกเราจะยังไม่หยุดฝันค่ะ แล้วก็จะทำต่อไปให้เต็มที่ที่สุดค่ะ